ขอบคุณที่แบกนะคะ
พี่สามารถแบกได้ทั้งวันเลยนะถ้าตัวหนูเบาอ่ะพี่ชอบ
โสดครับมาเช็คที่ห้องก็ได้ค่ะได้หมดฮะตอนเนี้ยอยากให้ตรวจปะล่ะต้องแต่งพร้อมกันด้วยเหรอ
เฮ้ย
พี่หมูค่ะ
ใจเย็นๆก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ปกติพี่เล่นกับคนดูบ่อยไม่ค่อยบ่อยครับแต่ถ้ารู้ว่าเป็นคนสวยพี่อาจจะเล่นบ่อยครับ
เออแล้ว
อุ้ย พี่ไม่มีปืนชิบหายแล้วอย่าเพิ่งตายล่ะลูกอย่าเพิ่งตายล่ะ <laughs> อย่าเพิ่งตายล่ะ
สั่งได้ด้วย
เอ้ยบ้านสามหลังไม่มีปืนสักหลังว่ะขอบคุณมากครับ มา
อุ๊ย
บาลีเหรอ
เตี้ย ใช่ถ้ามันขึ้นมาหานอน
แป๊บนึง
ตายอีปอบอุ๊ย มันไม่พอเลย แล้วพี่
แป๊บพี่กำลังโอนอัวอยู่พี่กำลังโอนอัวอยู่
อันนึง แต่เย็น
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ๆตรงไหน
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่โอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้เกือบไปแล้วแล้วพอคุณลุงช่อง
ลมลม
แกมาปะใครอะใครเดินมา
โนโน
โอเคเกือบไปแล้วน้องแพรอายุเท่าไหร่นะ
19
19หรอ
กำลังจะ
กำลังจะ19
ใช่ค่ะธันวาวันเกิดพอดีเต็ม19
มีแฟนยังอะ
โสดครับ
เฮ้ย
ไม่ชอบมีแฟน
ไม่ชอบมีแฟนว่ะจริงเหรอแล้วชอบและอยากแล้วถ้าสมมติว่าพี่เป็นแอร์ล่ะได้แทนไหม
ชอบมีกิ๊กมากกว่า อยากดูแลเหรอ
ไม่พี่ก็ เอ้า ไม่ก็ถามดู แล้วชอบคนแบบไหนครับ
ได้หมด ชอบคนแบบกวนตีนอ่ะ
ชอบคนแบบพี่เปล่า
ชอบได้เหรอ
มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้หรอมันไม่มีแฟนเหรอทุกคนถามจริง
อ๋อก็จริงไปเช็คได้
จริงเหรอเช็คที่ไหนอะถ้าจะเช็คนี่ต้องไปเช็คที่ไหนครับ
มาเช็คที่ห้องก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเช็คที่ห้องว่ะทำอะไรอะ
เขาก็มาเช็คดูไงว่ามีแฟนหรือเปล่าปกติคนมีแฟนเขาจะอยู่กับแฟนไง
อ๋อเช็คดูว่าไม่มีใคร อ๋อ
แล้วแล้วถูกเขาไปดินะ
คิดไม่ค่อยดีอะช่วงนี้พี่อะ แล้วนี่อยู่กรุงเทพปะ
หนูอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
เฮ้ยผู้สาวกาฬสินธุ์ว่ะ
สาราว
ไม่อะไรกาฬสินธุ์พี่ผ่านบ่อยพี่จะกลับบ้านทีไรพี่ก็ต้องผ่านกาฬสินธุ์อยู่แล้วล่ะ
เอาบ้านพี่หมูอยู่ไหนอะ
บ้านพี่อยู่นครพนมไง
มันทางเดียวกันเหรอวะ
เอ้ยทางเดียวกันมันต้องผ่านกาฬสินธุ์อยู่แล้วโอ้โห
อ๋ออ๋อใช่
เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเวลาพี่กลับบ้านเดี๋ยวพี่แวะไปหา
แล้ว เอาซองฟองไหม
ถ้าเปลี่ยนจากซองควงเป็นเบอร์โทรได้ไหมครับ
ได้หมดฮะตอนเนี้ย
เฮ้ยได้ด้วยว่ะ
อยากได้อะไรได้หมด
เฮ้ยมันได้เฉยว่ะได้ไงวะเนี่ยไปด้วยไม่ต้องตามมาทุกคนพี่ไปคนเดียวพอคือกับดักเชื่อผมเดี๋ยวผมลองไปเช็คดูก่อน มันเป็นกับดักเชื่อพี่ทุกคนอย่าตามพี่มาเดี๋ยวพี่ลองไปเช็คดูก่อนแล้วนี่ปกติเล่นแต่ Free Fire หรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เบื่อหรอ
วันไหนมันอัปเดตวันไหนมันอัปเดตก็เล่นพับจีบ้าง แอนก็นั่งเล่นไพ่กับพี่ๆในห้อง
แล้วระหว่างหนุ่ม Free Fire กับหนุ่ม PUBG นี่ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบพี่หมูอ่ะ กลางสแตง
อย่าน้องแพรนะถ้าสมมติว่าพี่รู้สึกขึ้นมาน้องแพรต้องรับผิดชอบพี่นะ
ยังไงอ่ะหันศพเลยไหม
ไม่ต้องเอาพี่ไปเลี้ยงดูเลยนะ
โอเค
โอเคด้วยว่ะ
มีนมตัวเองเฮ้ย
ไม่ปฏิเสธด้วยโอ้
เดี๋ยว เมื่อตอนหัวค่ำพี่แน็กบอกว่าพี่แน็กเบื่อนมหนูบอกให้มาถามเอ้ยมีตัวขวามือเปล่าวะ
อ้าวพี่โดดไปแล้ว
เอ้ยมีตัวพี่หมูอยู่กับหนู
พี่โดดไปแล้วพี่โดดไปแล้ว
บอกให้พี่แน็กถามพี่หมูว่าพี่หมูเบื่อนมไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วพี่หมูเบื่อนมหรือเปล่าล่ะ
ไม่ครับพี่ชอบ
แล้วทำไมพี่แน็กเขาเบื่อนมวะ
เออนั่นดิ
แล้วดูเขาไปดิโอ้โห
อ้าว โอ้โดดมาได้ป่ะโดดมาได้ป่ะ
ได้ฮะเดี๋ยวแป๊บนึง
เล่นกับสาวไม่บู๊เลยนะหมูเป้งว่ะพี่ฮอพี่ฮอเราเล่นกับสาวเราก็ต้องแบบค่อยๆไปแหม
คุณจะตายไม่ได้
ใช่ครับเล่นกับสาวมันก็ต้องอย่างนี้แหละมันก็ต้องไปพร้อมกันเออเวลาแตกมันจะได้แบบว่าแตกพร้อมกันอะไรเงี้ย
ใช่หรอต้องแต่งพร้อมกันด้วยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าพี่แตกคนเดียวอะพี่จะได้นั่งดูน้องแพรเล่นไง
เออ
นั่นแหละใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เถอะเชื่อพี่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดเลทกว่านี้ แล้วนี่อยู่ NJ นานยังอะ
3-4 เดือนได้มั้ง
ทำไมถึงเลือกไปเข้าแคนนู้นนะชอบหัวแคนเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะพี่มี
โอ้โหลองชอบหัวแคน
เอาก็
ไปได้ข่าวจากไหนเนี่ย
แล้วก็ปูดูก็เบื่อแบบไอดอลอะไรเงี้ย
ไม่รู้ดิ อยากเปลี่ยนแคนอะเบื่อแคนเก่าก็เลยหาไปเรื่อยแล้วมารู้ทีหลังว่าหอแคนเป็นหอแคนก็เลยมาขอเทสก็เลยได้เข้า
ระเบียง โรงพยาบาล
เจ็บนะน่ะ
ใช่ใช่ดาวไปแล้วพี่ยิงดาวไปแล้ว
นะ ไม่มีระเบิดอะ
พี่รออยู่พี่รออยู่
โอ้โหวางระเบิดเลย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ โอเคแตกแล้วแตกแล้วหนึ่งแตกแล้วหนึ่งขึ้นเลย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 เลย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 
อู้กูยิงอะไรวะ มันตก อ้าหนูตก
อ่ะเลยละ ปึ๊บปั๊บ ได้เปล่า
ไม่ไม่มัน
มันจุกเหรอโอ้หนองแพ ยิ่งถึกอยู่บ่เนาะ
เห็นเห็น
ที่ได้ขาเขาอยู่บ่มื้อนี้ฮะที่ได้ขาเขาอยู่บ่
เยอะ ดูยิง
อุ้ย
นี่ดิ
ได้ปะ VS นี่ว่าเอ้ย VS ของแต่งพี่ขอแล้วกันไปปิ้วฝ่าวมาฝ่าวมา
ถามค่ะ ไอ้เหี้ยว
แล้วปกติแกดูช่องไหนอยู่อะหรือว่าแล้วแต่อารมณ์
คนนะ ถามถามใครเหรอ
หาใช่ก็อยู่ด้วยกันอยู่กันสองคนเนี่ย ให้ไปถามใครอะ
ไม่ได้ว่าถามคนดู
อ๋อ
ดูช่วงนี้ดูแต่ช่องพี่กับช่องพี่แน็กอะ
เออปกติพี่เห็นแกอยู่ช่องพี่นัทบ่อยพี่เลยถามดู
ไม่รู้ดิไปกดซับห้องเขา
แล้วทำไมไม่เห็นกด sub ช่องพี่มั่งเลยอะ
อยากให้กดปะล่ะ
หมายถึงว่ากด sub หรือกดพี่อะ
กดซับพี่หมูขา
ครับอุ๊ย
ออนไหนอ่ะ
อย่าร้องอย่างนั้นให้พี่ได้ยินอีกพี่ขอร้องล่ะ โอ้โหชิบหายละจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
โอ้โอ้ มีเอ็ดอ่ะล้มล้มพี่หมู
อย่าร้องอย่างนั้น
มันกำล้มแล้ว พี่หมู
อย่าใจเย็นๆโอเคพี่ขอร้องล่ะใจเย็นลูก ใจเย็นๆใจเย็
No, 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 no.
นๆ อุ้ยเชี่ย โอ้ย กูจิตใจไม่อยู่กับเนื้อตัวเลย ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะที่ตายอ่ะ ดีละกูหวั่นใจมากถ้าสมมติว่าน้องเขาโดนยิงอีกเนี่ยกูจะโดนอะไรอีกอ่ะ
ขอโทษครับ
พี่พูดจริงนะเข้าหลังหนูโดนยิงหนูไม่ต้องร้องอย่างก็ได้ พี่ใจคอไม่ค่อยดีอ่ะ
มันจะยิงบนเขาได้แบบบนเขา
ใช่ ไหนไหนลองให้กำลังใจพี่หมูสิ
สู้ๆนะคะ
เอาแบบหวาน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 กว่านี้ได้ไหมครับ
แบบไหนอ่ะไม่เอา พี่หมูขา
ครับ
สู้ๆนะคะ
พูดใกล้ๆไมค์หน่อยได้ไหม
พี่หมูขา
ครับ
ขอร้องเองนะ
ไหวอยู่ ตายละคืนนี้นอนหลับฝันดีละเดียว <laughs> โอ้ไอพวก FC ขาหื่นยิบหาย
ใจเย็นๆนะคะ
ครับโอ้ย ขนลุก อุ๊ยวางไอ้วอสิลูกโอ้โหลูกเอ้ยลูกไม่วางไอ้วอละน้องแพรคิดว่าเกมนี้พี่ชนะปะ
เออพี่หมูต้องชนะอยู่แล้ว
แล้วถ้าพี่ชนะพี่จะได้อะไรปะ
แล้วพี่หมูอยากได้อะไรอ่ะ
ได้อะไรดีวะทุกคน ได้อะไรดีนะ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ตาย
อ่ะ
เว้ยพี่ไม่น่ารอดว่ะจริง
เฮ้ย
โอ้ยกูพี่ไม่น่ารอดแล้วว่ะพี่จะตายพี่น่าจะตายอยู่แถวนี้แหละ นั่นไงล่ะ กูว่าแล้วกูไม่รอดจริงๆด้วยโอ้ยแล้วมันมาข้างหลังอ่ะโอ้โหเศร้าเลยอ่ะจบแล้วน้องแพร
เอ้บวกอยู่นะ
บอกไหมครับ
บวก3ใช่ค่ะ
เล่นยังไงวะให้ได้4 คิวเนี่ย เล่นยังไงให้ได้4 คิวทุกคน <laughs> กูเล่นยังไง
ขอบคุณที่มาแบกเอยขอบคุณที่แบกนะคะ
จริงเหรอพี่สามารถแบกได้ทั้งวันเลยนะถ้าตัวหนูเบาอะ
ก็ไม่หนักนะ
เท่าไหร่อะ
ก็5556เนี่ยแหละ
เฮ้ย นี่
อย่าบอก
ไปเถอะครับไป ไม่ไหวเดี๋ยวพี่สติแตกโอเคครับไว้เจอกันครับ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่